ชาวราศีกันย์ฮะวาสนาเด่น2เรื่องนะครับในช่วงเดือนมีนานะฮะเรื่องคนเรามันต้องมีวาสนานะฮะแต่ละเรื่องแต่ละเดือนนะครับของเรามีเหมือนกันนะฮะ คือเอาเรื่องแรกเลยครับ คือเรื่องเงินนะฮะโอ้โหเจ๋วเลยนะครับบางคนเรื่องงานเรื่องความรักบางคนเรื่องผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็เรื่องการแก้ปัญหาแต่ของคนกันนะฮะ คือเงินนะครับดาวการเงิน ได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับโอ้โหชื่อมหาอุดมันดีนะ แถมนะครับดาวการเงินนะครับมันมีดวงเด่นๆนะฮะดาวการเงินคือดาวพระศุกร์นะฮะโคจรได้ตำแหน่งปัตตนิคู่กับดาว อาทิตย์กับดาวราหูฮะภาษาดาวช่างมันนะฮะผมมันก็แปลความตามดาว ช่วงนี้ได้ว่าได้เงินพิเศษหรือ แม้แต่ได้มาแล้วแนะนำไปซื้อของที่ถูกใจ นะฮะ จะให้กับตัวเองหรือให้กับคนในครอบครัว หรือบางทีจะให้กับบุพการีหรือว่าให้กับ แฟนนะฮะหรือก็ลูกกันนะครับแล้วแต่ว่าใครที่เราแบบ ให้แล้วเราสบายใจนะฮะ แปลว่าในช่วงขวบเดือนนี้นะครับ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเงินทองนะครับบอกโอ้โห บางคนไม่มีนะ คือแบบจะให้ใครนี่คงยากก็แหละฮะเพราะว่าบางทีมีหนี้สินอะไรก็ตามนะครับแต่ให้รู้ว่า จังหวะดาวมันมีลักษณะเด่นเรื่องของเงินที่เกี่ยวกับเงินพิเศษ หรือเงินเพื่อซื้ออะไรให้กับตัวเองที่ในสิ่งที่เราต้องการ หรือเงินเพื่อชำระหนี้สินใน หนี้สินที่เรากังวล หรือเงินที่ใช้ในการซื้อของให้กับคนที่เรารักนะครับ หรือเงินที่ใช้ในการเที่ยวนะครับ อะไรก็ตามที่เราจำเป็นต้องใช้ จำเป็นต้องหมุนจำเป็นต้องมีนะฮะ จะประสบความสำเร็จนะครับใน เรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะฮะ มุมดาวยังไม่พอครับเรื่องเงินนะครับเงินเนี่ยมัน โผล่ไปเรื่องของโชคลาภด้วยนะฮะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องได้นะครับ นั่นแปลว่าจังหวะดาวมันดีเรื่องของโชคลาภนะครับ มีโอกาสที่มีโชคลาภ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่ได้ซื้อของที่ถูกใจ มันจะสัมพันธ์กับเงินและทรัพย์สิน ที่จะได้เพิ่มมากว่าปกติ ในช่วงขวบเดือนนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่มนะครับเพิ่มอะไรได้บ้างนะฮะยกตัวอย่างสมมติอ้างเรื่องงานก่อนนะครับบางคนมีข่าวดีเรื่องงานนะฮะ คือมีงานพิเศษเข้าก็แจ๋วเลย หรือบางคนมีข่าวดีเรื่องของรายรับที่คาดไม่ถึงนะฮะบางคนแบบ ลงทุนนะก็ได้นะครับ แล้วก็ได้กำไร บางคนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโอเคหรือบางคน ไปกู้ยืมนะครับกู้ยืมนี่ไม่ใช่ว่าต้องเศร้าเสียใจนะฮะมันได้อะเพราะว่าบางคน ตั้งใจจะไม่ต้องกู้ยุคปัจจุบันให้ แบบแบงก์ปล่อยกู้ยากนะฉะนั้นถ้าเรากู้ได้ก็แปลว่า อย่างน้อยเราก็มีเงินหมุนเพื่อใช้สักอย่างแล้วนะครับนี่คือจุดเด่นแล้วก็สำเร็จนะฮะ แต่ใช้ดีๆนะผมเห็นว่าเงินมันเข้าแหละ แต่ว่าบางทีเงินมันเข้ามือมันเติบนะฮะมันก็อยากจะหมุนแล้วอยากจะใช้มากกว่านี้มันก็อันตรายนะครับฉะนั้น ระมัดระวังนะฮะเรื่องเงินในส่วนนี้ด้วยนะครับ จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อเจรจาการพูดคุยเด็ดนะครับ แปลว่าถ้ามันเกี่ยวพันเกี่ยวเรื่องเงิน มันก็ถ้าสมมติคุณเป็นนายหน้านะฮะหรือเพื่อนๆจะคุยเรื่องเงินกับใคร หรือทำเรื่องกู้ยืมอะไรกับใครนะฮะหรือจะเอาเงินพิเศษเรื่องอะไรก็ตามให้เข้าใจหรือให้สบายใจนะฮะว่าโอเคเงินมีพิเศษหรือได้ใช้ในยาม ลำบากหรือกำลังมีปัญหาอะไรก็ตามจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับฉะนั้นชาวกันย์เงินเด่นใน ทุกมิติแต่มันอาจจะไม่ถึงกับรวยนะฮะเพราะว่าเงินเด่นทางช่องของเรานะครับคือมันโตตาม ลำดับเวลานะฮะมันยังไม่แบบรวยนะครับเดือนหน้าก็รวยรวยมันไม่ฮะ มันดีขึ้นนะฮะตามสมควรของมันนะครับแปลว่ามันก็ชื่นใจนะฮะเพราะเราเอาพูดตามความเป็นจริงว่ามันได้ประมาณนึง มันไม่ถึงกับรวยนะครับ แต่อย่างน้อยโอเคเงินได้นะครับข้อที่2นะฮะ เด่นเรื่องคนเมตตาผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือมีทางแก้ทางออกในปัญหาความสำเร็จเข้ามาในช่วงดังกล่าวนี้ แสดงว่า บางทีตั้งใจนะฮะอยากให้คนช่วยโอเคสำเร็จ บางทีต้องการฮะอยากให้คน บางทีทำอะไรให้นะครับก็สำเร็จบางทีต้องการให้ผู้ใหญ่เมตตา คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ ใครก็ตามบางทีคู่ค้าคู่สัญญา อยู่ๆได้เงินพิเศษในส่วนนี้เข้ามานะครับ มันก็เป็นจังหวะดาวที่เด่นนะฮะเรื่องของ นอกจากเงินแล้วนะครับแล้วก็มาเรื่องของคนช่วยเหลือนะครับอันนี้สำคัญเผื่อว่าต้องการให้ใครช่วยเหลือ หรือแม้แต่การคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับเขาก็ตอบรับหรือว่ากระแสตอบรับถือว่าค่อนข้างดี นั่นแปลว่า ช่วงนี้นะครับคนเมตตาหรือวาจาเด่น วาจาเด่นก็โน้มน้าวใจคนได้ พูดคุยคนช่วยถือช่วยฟังนะครับพูดคุยแล้วคนฟังเรานะครับ กับเรื่องของคนเมตตาก็ คนช่วยในยามที่เราทุกข์ยากลำบากนะฮะให้สบายใจตรงนี้นะฮะคือ ถ้าเราต้องการที่ปรึกษา หรือหาคนมาช่วยเรื่องสำคัญสำคัญ ก็จะมีคนหรือที่ปรึกษาในส่วนนั้นเข้ามา หรือเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาก็มีเกณฑ์สำเร็จ หรือถ้าจำเป็นจะต้องให้ใครนะครับมาช่วยดูแลเรื่องอะไรบางอย่างก็สำเร็จครับมันเหมือนกับ ช่วงนี้มีความเฮงแล้วกันนะผมก็เรียกให้ความเฮงดีกว่าเพราะว่า บางอย่างกำลังจะแย่อยู่ก็ทางมีทางออกบางอย่างกำลังจะไม่ไหวแล้วอยู่ๆก็มีทางออก บางอย่างกำลังจะหาทางออกไม่เจอคิดวิตกกังวลมึนตึบ อยู่ๆก็มีทางออกนะฮะให้สบายใจได้ว่า จังหวะดาวมันยังเด่นในเรื่องของ การแก้ปัญหาเรื่องการเจรจาเรื่องการติดต่อกันต่อรองเรื่องการอดทน หรือเรื่องพิเศษอื่นๆนะครับ ดวงก็สำเร็จนะฮะ ฉะนั้นเผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจ อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษครับจริงๆก็ยังทำได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะลำบากนิดนึงอันนี้คือเตือน คือเจอคนพวกโคตรแบบงี่เง่านะฮะพูดคุยนี่เรื่องแล้วเขาไม่เข้าใจเรานะฮะ หรือพูดอย่างทำอย่างนะอันนี้คือต้องระวังนะครับ คือประเภทแบบ คุยแล้วตกลงว่าเอาตามนั้นนะแล้วอยู่ก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราก็ผมก็เน้นย้ำหนึ่งเผื่อว่า จะคุยอะไรก็ตามขอให้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆมีความชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมานะฮะนี่คือทางออกทางรอดนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับข้อที่2ข้อนี้แหละคือผู้ใหญ่นะครับเมตตา บางทีมันมีเหตุให้ ได้ ข่าวดีๆจากผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชา หรือไหว้วานใครหรือบางทีมีเขานำเสนอในสิ่งดีๆให้กับเรานะฮะบางทีหัวหน้า ให้เราโปรโมทอะไรก็ตามนะครับนี่คือจังหวะที่ช่วงเดือนนี้เด่นนะครับใน สิ่งที่ทำ ในกิจกรรมที่ทำแล้วก็ในสิ่งที่เราก้าวย่างเดิน ถือว่าคล่องตัวขึ้นในช่วงเดือนนี้มีนาครับอุปสรรคจริงๆก็มาตามปกติแต่เรารับมือกับอุปสรรคได้ดีกว่าเดิมครับ มันก็ทำให้สบายใจขึ้นเนาะ โอเคครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับในวาสนา คนเราต้องมีวาสนานะครับสองเรื่องก็คือ สรุปนะฮะคือเงินนะครับแล้วคนช่วยเหลือเมตตาหาทางออกเจอนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ